Now the counter. Can he finish? In stages, one of the most impressive arenas in this part of the world. Gets away from his opponents. Played into the middle.
Let's see.
Picked up brilliantly. Real chance! Cuadrado, he's got away. Musiala. Takes it on to his adversary. It's this. Gets away from his opponents. He's had a shot! Out to the left it goes. And a header!
Yeah.
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว eFootball กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาลง rank กันครับผม หลังจากที่ rank รีไปใช่ปะผมก็ลงมาอยู่ที่ดิวิชั่น3เลยนะครับ <laughs> และในคลิปนี้ก็จะมาด้วยแผน 4141 นะครับ บอกเลยว่าแผนเนี้ย สู้ได้ทุกแผนนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ แผนเนี้ยไม่ว่าจะเอาไว้แบบแก้ทางผู้เล่นที่เราแบบ เล่นไปแล้วมันตื้อมันตันใช่ปะมันแบบบุกต่อไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นแผน 4141 นะครับ ถ้าจะให้เป็นแผนหลักเราผมไม่ชัวร์นะ ผมไม่แนะนำดีกว่าครับ เอาไว้แบบแก้เกมดีกว่านะครับสำหรับแผนนี้นะครับ ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้จริงๆนะครับ
So without question, it is one of the most awaited, most
เอาไว้แบบว่า ครึ่งหลังแก้เกมอะไร อย่างเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นแผนนี้ได้นะ ครับ
will go forward to achieve those ambitions.
มาครับเกมเริ่มแล้ว
That is the nature of a fascinatingly competitive game.
เราได้ เคลียร์บอลก่อนนะครับโรดี้ ถ่ายไปซ้ายไป โรเบิร์ตสันครับ มาที่
So what a stage for the players to take to here ahead of
ฟิลโฟเดน ดึงหาตัวจ่ายครับ ไม่มีตัวจ่ายเลยเอาก็จ่ายให้เขาซะเลย
such an important game.
<laughs> โอ้โหโอดีนะที่ยังแก้ออกมานะครับ มาขวา
We have already started here.
โคราโด จ่ายยาวมาที่เนมายังไงเนมายกไปหาฟอรันโมงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
Gets out.
ขึ้นนำไว้ครับเกมนี้ฟอรันนี่ไงฮะโอ้สะใจ
Would have been looking for him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
ครับ โอ้โห เปิดเกม มาก็เกือบซวยเลยครับ ดีนะยังแก้ออกมาได้ครับ
What a great header, got plenty on that.
ไปครับเราขึ้น นำ 1-0 แล้ว
Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
โรนัลโด จ่ายออกมาซ้ายนี่ไงโรนัลโดครับแย่งมาดื้อๆเลย
I doubt very much that this was in the script.
ถ่ายมาขวา ฟอรันมาที่ทิเปีย จะจ่ายยาวให้มาที่เนมาก็ไม่ถึง
Oh, super find.
แต่ว่าเนมายังไงสวย
And here's the chance to counter.
หาตัวจ่าย โอ้โหไม่มีตัวจ่ายแล้วก็โดนเบียดไปครับ เขาขึ้นหลังมาที่ ผู้รักษาประตูยก ยาวมา
Maignan punts it upfield.
เอาลูกนี้
Oh, he's had it nicked away from him.
โอเคฮะยังได้ครับ โฟเดนไป แทงยาวมาที่ฟอ รัน
The ball through.
ตอกโซนมาหาเดเป้าจ่ายโอ้โหช้าครับ
Paul.
โดนกระแทกข้างหลัง
A real chance to break.
ฮะเดเมเล่ลำเลียงบอลขึ้นมาด้วยความเร็วโอ้เบียดไม่อยู่ นี่เนี่ยจะไปไหนฮะ เนย์มาร์ออกมาขวาที่คัวราโด จ่ายเข้าไปในที่เนย์มาร์ เนย์มาร์จ่ายมาที่เดอะเปา ดึงกลับคืนไปครับถ่ายออกซ้ายมาที่โฟเดนแทงต่อที่ฟอร์ลันโอ้โหบอลมันแรงเกินไปครับ จังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูโยนออกมาฝั่งขวาครับที่เดเมเล่ มองขึ้นมาที่อาโนชิงกันครับ เดเมเล่ ยังไง จ่ายมาสวยครับอาโนมาที่เบลลิงแฮมพลิก นี่จะไปไหนครับโอ้แต่ว่าเนย์มาช้าครับ ชิบหายแล้วครับเขาบุกมาเดเมเล่เปิดลูกนี้มองลูกนี้โอ้โหครับ โรนัลโดมงออกเฉยฮะ
Were never really got going.
ดีได้ครับ ยกออกมาฟอร์ลันมง โรดี้สวย
And ready to
เดี๋ยวที่ฟอร์ลันอีกรอบ เนย์มาออกมาขวา กัวราโดยังไงวนรอตัวใจเอ้าช้าครับ
There's a beautiful simplicity about this contest.
เขาโยนออกมาที่ซอนฮึงมิน
One side,
ทิปเปียไล่จีอยู่ครับตอนนี้ยังไงทิปเปียนี่สวย ฮะเดริก ก็จ่ายไม่ดีครับโอ้โหติดกิมอโดยังไงเบลลิงแฮมแทงมา โอ้โหเนต้าดักได้ครับ ออกไปซ้ายมาที่โฟเดน โฟเดนดึงรอครับโรเบอร์สันแทงยาวมาที่ฟอร์ลันถึงด้วยครับจังหวะนี้ยังไงยังจี้มาแล้ว fake shot ไปหนึ่งที double touch แล้วก็ปั่นด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยครับ ลูก2มาแล้วจากเดียโก้ฟอร์ลัน โอ้โหวะฮะจังหวะนี้ fake shot ไปหนึ่งทีแล้วก็ double touch แล้วก็ปั่นด้วยขวาครับ เข้าประตูอย่างสวยงาม
Think he was going one way,
ฮะ
outfox him by going
ถอยฮะเดี๋ยวเขาเล่นลูกเคลียร์นะครับ นี่เนี่ยจะไปไหนครับ อาโน
Starting to look
ดีเดเมเล่ยังไงเดเมเล่แทงยาวมาที่เมสซี่
so much more
มีเนตาวิ่งประคองไป
now, and they should
อาโนครับเปิดยาวตรงนี้ <laughs> เอา จะเปิดให้ใครวะน่ะโดนเมสซี่เฉย
one or the other.
โอเคครับเราได้ทุ่มนะครับ โรเบอร์สันทุ่มมาที่เนสตา ยกข้ามฟ้าครับมาที่ควาราโด แทงยาวต่อมาที่เอาฟอรันหลุดแล้วครับจังหวะนี้ยังไงจะจ่ายหรือจะยิงจ่ายดีกว่าจังหวะนี้เอาโหติดอาโนครับเอาแต่ว่าเราแย่งมานะครับเนย์มาร์ double touch ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมโอ้โหเก็บตกได้เฉยครับสำหรับเนย์มาร์ครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงครับนี่นะเขาเล่นพลาดเองนะครับเขาไม่เคลียร์นะเขาเล่นสั้นนะครับ <laughs> นี่นะฮะเราก็โดนเนย์มาร์ลงโทษไปนะครับเป็นลูกที่3ของฝั่งเรานะครับ
You try to send
ฮะ ต้องระวังต้องเล่นลูกเขี่ยนี่ฮะโรดี้ เดอะเปาแทงยาวมาที่ฟอร์รันโอ้โหไม่ถึงครับถ้าถึงก็อาจจะล้ำหน้านะเมื่อกี้นะ
No doubt as to who
ฮะเราดักได้ครับ
the only doubt
ยังไงเดอะเปาฟอร์รัน
Now it's
หาตัวจ่ายครับโฟเดนถ่ายออกมาซ้ายมาที่โรเบอร์สันถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงโอ้โหไม่ถึงแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับ
action of the
สำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับเราก็นำไปที่3-0นะครับ
been that straight
เอาละครับมาลุยกันต่อที่ครึ่งหลังฮาแลนด์
Cannot help feeling
เนย์มาร์ครับจะจิ้มมาก็ไม่ถึงฮาแลนด์ครับเราดักได้
game has already resumed.
บอลอยู่ที่โรเบอร์สันถ่ายออกมาซ้ายมาที่โฟเดนยังไง สปรินเข้าในครับ ยกข้ามฟากมาถึงคัวราโดก็ไม่ถึงครับจังหวะนี้
Looks like a
ยังไงเราเข้าไปแย่งได้สวยครับ เดอะเปาแทงมาที่ฟอรัน double touch ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยโอ้โห perfect ครับจังหวะนี้สำหรับฟอรันนะครับ double touch ครับยิงซ้ายด้วย stunning นะครับเข้าไปแล้วครับเป็น4-0ครับ ยังไง เขาจะยาวขึ้นมา5แล่นไม่ถึงครับเดี๋ยวเปล่า โรซันยกถ่ายมาโอ้โหไม่ดีครับจังหวะนี้โอ้แต่ก็ยังแก้ไขให้เพื่อนได้ครับ คัวราโดมงเอาถึงเฉยครับที่เปียออกมาขวาคัวราโดยังไง จะตัดสินใจยังไงครับ ไม่มีตัวเข้าก็ถ่ายมาที่เนย์มาร์ อีสับขาหลอกแล้วก็ยิง <laughs> โอ้โห ลูกใจมุมครับผม เราจะได้ลูกสูตรครับ จ่ายเรื่อยๆมาโอ้โหมึงไม่ยิงวะโอ้โหอุตส่าห์กด stunning ไว้รอแล้วไงที่เปียอีกรอบยกมา โอ้โหไม่มีโอ้โหไม่มีใครยิง ชิบหายแล้วโอ้โหเอา เข้าเข้าเข้าสวยเนย์มาแทงมาที่ฟอร์รันยิงลูกนี้โอ้โห <laughs> ติดเซฟ ไม่เข้าได้ไงวะจะจ่อเลยอ่ะ
Well, he did get himself into a good position.
ผม ไม่ได้ปั่นนะผมไม่ได้กดปั่นนะเมื่อกี้นะ เตะมุมอีกรอบครับเอาดิขออีกสักครั้งดิ
Second corner now.
มึงกดยิงดิ ยิงโอ้โหไม่ยิงอะไรของมึงมาโรเบอร์สัน ออกขวาไปครับ
Knocks it out wide.
ทีเปีย เปิดลูกนี้โอ้โหไม่โฉบเข้า
You've got such presence and movement.
ฟอรัน โอ้โห จบเลยครับ ดูเหนื่อยกันครับนักเตะเมื่อกี้ <laughs> กดเปลี่ยนตัวครับเอาแล้วเขากดยอมแพ้ไปเลยครับ นำห่าง 4-0 นะครับเขาก็มีสปิริตครับกดยอมไปเลย
So what a stage for the players to take to here.
เนต้า เดี๋ยวดี ครับ จากคะแนนมาที่โรดี้
Such an important
ต่อบอลมาที่โอเดกาถ่ายออกมาซ้ายสวยครับคัวราโดไป เปิดลูกนี้ของโคกฟอรันเรียบร้อยครับโอ้โหโหม่งลูกนี้ย้อยๆครับข้ามผู้รักษาประตูครับ
Calm under pressure, and he managed to fashion a fine
ระวังครับ โรดี้ แทงมาที่เอบาเป้ซาร่าไปแล้วโอ้โหชิบหายเข้าบอลไม่ได้ยังวันนี้ไงซาร่ายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับ
Always have an option with him.
เขาได้เปิดมุมครับเขากันเชโลเปิดลูกนี้เราเคียวมาได้
Gets it clear.
ยังไงฟอรันขึงไว้ สวยครับ โอเดกันเราวิ่งมายังไงฟอรันวิ่งแล้วแทงลูกนี้สวยไปแล้ว
They can
ครับเราหลุดเดียวไปแล้วครับฟอรันยังไงตัวนี้ไม่มีความเร็วนะครับแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม ขึ้นนำอีกรอบครับจากเดโก้ฟอรันนะครับโอ้โหตัวนี้ครับเพชรฆาตไอเดียของผมเลยนะ ขาดไม่ได้จริงๆครับตัวนี้ถึงจะช้านะ ไปครับเราถอยเล่นเกมรับไปเอบาเป้เอ้ยเอบาเป้ double touch จิ้มสวย เอาเฮ้ย เอ้ยโอ้โหกระตุกกระตุกชิบหายยังไงเข้าดิโอ้โห โดนเขาปั่นครับ
Yeah, and it's very much deserved in the circumstances.
โอ้มันกระตุกว่ะเมื่อกี้
In these games,
ไปสวย
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance
บริการเยี่ยมออกขวาไป เฮ้ย 2 คนแล้ว2 คนแล้วอย่าแย่งกันอย่า แย่งกัน
one last fling.
โอเคแทงนะแทงนะสวยไปฟอร์ลันปั่นด้วยขวา เรียบร้อยครับ นาทีบาปครับโอ้โหขึ้นนำไปแล้ว
Listen, it's a massive contribution to help his team in front again, and his determination and stamina has enabled
3-2นะครับ โอ้โห ซัดแฮตทริกเลยนะคนเดียวเนี่ย ไปครับเรา ต้อง
the late addition to
คุมเกมรับให้ดี
typify his commitment
นี่นะครับสวย
from start to finish.
คืนหลังมาครับความชัวร์ดีด้า
There was to be only one outcome.
ยกไป เอ้ยสวยโอเคครับหมดเวลา
Referee looks at his watch and blows his whistle.
โอ้ โหครับ ยิงนาทีบาปนะครับเกมนี้สวยครับชนะไป3-2นะครับจากเดียโก้ฟอร์ลันครับซัดแฮตทริกไปคนเดียว โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับแผนเนี้ยคืออย่างที่ว่าแล้วครับผมไม่แนะนำให้เป็นแผนหลักนะครับคือจะแนะนำให้เอาไว้แบบว่าแก้เกมครึ่งหลังอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเราแบบเกมสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันบุกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแผนแบบนี้ได้นะครับทีหนึ่งทีหนึ่งไม่ว่าจะทำการบุกออกข้างเปิดโมงแทงช่องอะไรทำได้หมดนะครับและก็อีกอย่างนะครับเล่นได้ทุกสไตล์นะครับสำหรับแผนนี้นะครับ โอเคครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ